แต่กิจการมันจะเจริญครับในเปิดเดินมาบัดนี้ บ่หวาดบ่ไหวแล้วมึงอ่ะ กินบ่ไหวใส่บ่เบิ้ลเลย ไม่มีคำว่ากลโกงอีกต่อไป ตอนนี้ พระอธิการคำนวณคันธิโตเจ้าอาวาสวัดรัตนวิเวกคลองวานคณะญาติธรรมถวายยอดกฐินพระป่าจติปฐีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 19,999 บาท ไปแล้วไปแล้วโยมมาบัดนี้เอา วัดกะตอวัดบัดนี้เอา บ่แพ้คือกันนะโยมบ่แม่นว่าทำบุญแต่โยมเนี่ยวัดก็เฮ็ดคือกันในบาท เอายังมาชุดยอดยังมาจบเป็นบ่ บวกอันนี้ยังบวกหนึ่ง ยังไม่บวก เอาอันที่บวกมาให้ เอาอันที่บวกมาให้ เอาอันที่บวกมาให้นะ เอาอันที่บวกมาให้ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งเอายอดสุดท้ายเมื่อกี้ที่รัตนวิเวกต่อมันจะได้ยอดสุทธิ แล้ว นั่งลาเพื่อนั่งลาเพื่อจิปิดให้จะได้น้อมถวายให้จะได้มีเวลาไปเฮ็ดแนวอื่นให้มันสมบูรณ์เพราะว่าวันนี้พระคุณอาจารย์ก็จะไปเดินทางไกลมื้อนี้ สิไปเชียงราย สิไปเชียงรายไปเบิ่งพระพุทธรูปที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่น ไปแกะเอาไว้ที่จังหวัดเชียงราย จะขึ้นไป เบิ่งพระน้ำเพลิน โอ้โยม ไกลเติบเด้ เพราะมันไกลๆเด้โยม ยอดสุทธิเนาะ เป็นบริวาร 1,200,000 บาท 99 สตางค์เด้อลูกเด้อให้ลง99 99 สตางค์สาธุ อนุโมทนามิอ่ะบัดนี้ เอายอด ปัจจัยมาตั้งสะก่อนนั่งสงบสงเงียมสะก่อนเด้อฟังอาจารย์บอกไปสะก่อนจักหน่อย ตอนนี้ เป็นที่น่า พอใจแล้ว หยุด ถ้าใครสิต่อก็ ที่ดังเด้อ ใครจะต่อก็ โอนทั้งหมดมันบอก บัดนี้ ถือถ้ามันเกินก็ถือว่าเป็นกำไรในเพื่อนเด้อ อ่านก็ว่าเป็นแบบนี้ ยังมีอีก ไปอ่านก่อนนางวิไลลักษณ์นี่ยอดโอนเรื่องเนี่ยยอดโอนมันไม่เงินสดจะวงเล็บให้อาจารย์ในเรื่องตามจำนวนที่บอกนี่นางวิไลลักษณ์ผู้วันนี้ ทำบุญกฐินต่อยอดอีก 1,000 บาท โอนนางกัน นาพรจันทนาทำบุญ กฐินอีก 1,000 บาทยอดโอนวงเล็บไว้ด้วยนะไม่ต้องนับเป็นเงินสดนั้นนับเป็นเงินโอน สิริวัลจันทนาทำบุญยอดกฐิน199 บาทยอดโอนนสประยูรบรรดาศักดิ์ทำบุญกฐิน1กองจำนวน800 บาทยอดโอนนสปนกวันบุญสาพันธ์ทำบุญกฐิน9กองเป็นเงิน 7,000 บาท
เจ้า ผู้เป็นอรหันต์สัพพัญญูตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอโอกาสแด่จากพระใบฎีกาพนมมหายาโนผู้เป็นประธานในสังฆวาสแห่งนี้ พร้อมทั้งพระมหาเถระพระเถรานุเถระคณะสงฆ์เพื่อนผู้พุทธพรหมจรรย์ทุกท่านด้วยความเคารพยิ่ง ขอความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสมบูรณ์พูนผลจงบังเกิดขึ้นมีในคณะญาติโยม ผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนาโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน ถูกหวยโยมวันนี้ถูกหวย นึกว่าพระครูธงท่านจะถูกหวยแต่อาจารย์ถูกหวย ไม่ได้ซื้อแต่ว่าถูก โชคดี
เข้าไปนู่นเลยทุกคนเข้าไปนู่นเลย
โยม มาร่วมกันตั้งแต
ใกล้ๆลิงไซ
่สร้างวัดใหม่ๆ ถ้าคนเคยมาเริ่มต้นจากที่หนึ่งก็
ฮะไม่มีที่เหรอ นั่นไงก็ไปข้างหน้า
จะเห็นกันทุกปี
ไปได้
เพราะว่าพระคุณเจ้ากับอาจารย์พนมเป็นสหธรรมิกกัน ตั้งแต่โน้นนั่นแหละโยมตั้งแต่เป็นพระหนุ่ม
ที่จะไปอยู่ใต้โต๊ะนี่ก็ได้
บวชใหม่ๆ ตอนนี้ก็แก่แล้วจะ50แล้วโยม
ถ่ายรูปเหรอ
อยู่ร่วมกันตั้งแต่ใหม่ๆบวชใหม่ๆไปเที่ยวธุดงค์ด้วยกัน ขึ้นไปอยู่กับหลวงปู่ที่ภูยะโอด้วยกัน ลงมาก็มาร่วมกันสร้างบารมีจนปัจจุบัน เรียกว่า เผาซ่ากันละโยม เป็นเพื่อนคู่บารมีกันมาตั้งแต่ต้น ไปไหนไปด้วยช่วยกันตลอด เพราะว่าการคบเพื่อนที่ดีเนี่ย ภาษาที่เขาชอบพูดเสมอว่าการคบเพื่อนที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง คำว่าเพื่อนหรือสหธรรมิก หรือกัลยาณมิตร ไม่จำเป็นเฉพาะพระกับพระ โยมกับพระก็ได้ เมื่อเราคบกัลยาณมิตรที่ดีเรามีชัยเกินครึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นการเรามาทำบุญคุณงามความดีคือ เรามาคบกัลยาณมิตรที่ดี กัลยาแปลว่างาม มิตรอันงดงาม อย่างเรามาทำความดีมาสร้างบุญกุศล คนทำบุญโยมมันจะมีหลักอยู่ พระเจ้าตรัสไว้ว่าหนึ่ง ปิยมนาโก เป็นที่รักของคนทั้งหลาย